คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
มาดู Big M กันบ้างครับ ใครที่หา Big M ใช้งาน เครื่องฝาแดง ถึกทน มาดูกันครับ
ขาย Big M ฝาแดง มีเล่มทะเบียนครบ รถเข้าไร่เข้าสวนได้สบายค่ะ คันนี้อยู่ที่ตำบลห้วยเฮีย นครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
คันนี้เจ้าของแจ้งรายละเอียดไว้ไม่ค่อยเยอะครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ เริ่มจากสีภายนอกก่อนครับ คันนี้สีก็พอใช้ได้ครับ ยังเป็นสวดเป็นทรงของ Big M อยู่ครับ ถึงสีสันอาจจะไม่สวยมากครับ แต่รถก็ยังโอเคอยู่นะครับ ดูแล้วมีความเงาความฉ่ำอยู่ครับ และก็ความบางของรถยังมีอยู่ครับ สีที่ออกแดงๆท้ายรถครับ คันนี้เป็นสีเงาสะท้อนครับ ไม่ใช่สีสนิมรถแต่อย่างใดนะครับ คันนี้เจ้าของถ่ายรูปไว้ไม่เยอะครับ ก็พยายามดูหลายๆมุมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน เองครับ ส่วนเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ฝาแดง ถึกทนแน่นอนครับ คันนี้ขนาดเครื่องมือสองขายกันเนี่ยก็เกือบ สามหมื่น แล้วครับ ยังไงก็ไปเช็คที่ตัวรถกันครับ ไปดูเครื่องดูเกียร์ดูทั้งคันนะครับ เราพึงพอใจจ่ายเงินที่รถเท่านั้นครับ และที่สำคัญห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณี ทางช่องจะเตือนตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะครับ คนขายจริงก็มีเยอะ แต่เราไม่ควรโอนมัดจำครับ ถ้าเงินไปแล้วมันได้คืนยากครับ โดยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้อย่างที่แจ้งไว้ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าไปต่อรองอีกนิดก็ถือว่าคุ้มเลยครับ กับพศของรถ เทียบกับราคาปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ฝากด้วยครับ ปากท้องกับน้ำมันเครื่อง Shell Helix เอส เอ็กซ์ แปด นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพสูงครับ กับกล้องติดหน้ารถ โฟร์ เค ภาพคมชัด ใสแจ๋ว และสินค้าอีกมากมายในตะกร้าครับ ฝากด้วยครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนำรถดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ